ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที ต้มหน่อไม้ที่ขมที่ขื่นให้จืดพร้อมนำไปทำกับข้าวเมนูอื่นนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอแค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะแค่เลจะทำต้มจืดหน่อไม้ แต่ก่อนจะทำต้มจืดหน่อไม้ เราจะมีวิธีทำหน่อไม้ให้จืดภายใน สามสิบ นาทีก่อนจะนำไปทำอาหารนะคะ หน่อไม้ทุกชนิดเนี่ยเขาจะมีความขมค่ะ ยิ่งเป็นหน่อไม้ป่ายิ่งขมมากๆ และช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกชุกชุมนะคะ แล้วก็หน้าหน่อไม้ด้วย หน่อไม้จะขึ้นเยอะมากๆเลย ปกติการต้มหน่อไม้ให้จืดเร็วนะคะ ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าหน่อไม้จะจืดเนาะ แต่คลิปนี้ค่ะเราใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องปอกหน่อไม้ทำการเกลาให้เกลี้ยง และนำมาหั่นชิ้นตามที่เราจะทำเมนูอาหารได้เลยค่ะ วันนี้แค่เลจะทำต้มจืดก็จะหั่นชิ้นหนาๆใหญ่ๆหน่อยนะคะ ค่ะ ตัวช่วยในการต้มหน่อไม้ให้จืดก็คือน้ำซาวข้าว ไม่ว่าจะเป็นน้ำซาวข้าวเจ้าหรือว่าน้ำซาวข้าวเหนียวที่เราข้าวที่เรากินอยู่ในบ้านได้หมดเลยนะคะ ค่ะ เราจะไม่ทิ้งเนาะ จะเอามาต้มกับหน่อไม้ นำหม้อมาตั้งแก๊สได้เลยค่ะ ยังไม่ต้องเปิดไฟ ใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปในหม้อของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ ใส่ให้ท่วมได้เลย เมื่อใส่น้ำซาวข้าวลงไปเราก็ทำการเปิดไฟต้มได้เลยค่ะ นอกจากหน่อไม้แล้วนะคะ น้ำซาวข้าวยังช่วยให้ผักอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมะระที่ว่าขม หรือว่าขี้เหล็กที่ขมๆนะคะ สามารถจืดได้เร็วภายใน สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากเมื่อครบเวลา สามสิบ นาทีเนี่ย หน่อไม้ของเราก็จะเปลี่ยนสี เขาก็จะจืดแล้วนะคะ เพื่อนๆลองชิมได้ เดี๋ยวแค่เลก็จะตักออกไปล้างน้ำทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน่อไม้ของเราก็จะจืดไม่ขมไม่ขื่นแล้วนะคะ ลดความขมความขื่นลงไปได้เยอะเลยด้วยน้ำซาวข้าว ค่ะ เพื่อนๆคะ ก็ลองทำดูนะคะ ยิ่งใครมีหน่อไม้ป่าจำนวนเยอะ ลองต้มน้ำซาวข้าว รับรองใช้เวลาไม่นานค่ะ